ภารกิจสร้างบ้านมั่นคงในชุมชนริมคลองลาดพร้าวและเปรมประชากรเริ่มขึ้นตั้งแต่หลังจากกรุงเทพมหานครเจอน้ำท่วมใหญ่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กทม.ก็มีแผนสร้างเขื่อนคอนกรีตเพื่อที่จะเปิดทางระบายน้ำคลองสายหลักค่ะแต่ก่อนที่จะสร้างเขื่อนได้ก็ต้องรื้อบ้านที่ลุกล้ำลำคลองออกก่อนสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนองค์การมหาชนหรือว่าพอช.จึงได้รับหน้าที่จัดหาที่อยู่ใหม่ให้คนในชุมชนเกือบ หนึ่งหมื่นสี่พัน ครอบครัวในรูปแบบบ้านมั่นคงเพื่อไม่ให้ชุมชนถูกไล่และได้อยู่ในพื้นที่เดิมค่ะพอช.ทำงานร่วมกับชุมชนเพื่อที่จะหามติร่วมกันสุดท้ายจัดตั้งเป็นรูปแบบสหกรณ์ชุมชนสรรหาคณะกรรมการกันเองลูกบ้านเป็นสมาชิกเปิดออมตามเงื่อนไขที่ชุมชนกำหนดส่วนพอช.ก็จะปล่อยกู้ให้กับสหกรณ์ในอัตราดอกเบี้ยร้อยละสี่บาทต่อปีเพื่อให้สหกรณ์มีเงินปล่อยกู้ให้สมาชิกหลังจากนั้นก็บริหารจัดการกันเองระยะเวลาผ่อนชำระคืน ยี่สิบ ปีค่ะส่วนสหกรณ์จะคิดดอกเบี้ยเพิ่มจาก สี่ บาทเท่าไหร่นั้นก็แล้วแต่แต่ละชุมชนตกลงกันเองหลังจากผ่อนชำระเสร็จนะคะทางกรมธนารักษ์ที่เป็นเจ้าของพื้นที่ก็จะยกสิ่งปลูกสร้างให้ชุมชนไปเลยโดยไม่มีการรื้อถอนออกแน่นอน ผ่านไป สิบสอง ปีสร้างเสร็จเกือบ ห้าพัน หลังส่วนที่เหลือ แปดพันหกร้อย หลังครึ่งหนึ่งของ แปดพันหกร้อย หลังเนี่ยค่ะอยู่ระหว่างดำเนินการส่วนอีกครึ่งยังไม่ได้ข้อสรุปซึ่งจะต้องรอแนวเขื่อนก่อนแต่ก็มีบางส่วนที่ไม่ยอมรื้อไม่ยอมย้ายซึ่งต้องพูดคุยเจรจากันต่อไปค่ะ
สิ่งที่เราคุยกันก่อนนะครับว่าหนึ่งเราต้องอดทน อดทนเพราะนี่คือกลุ่มเป้าหมายประชาชนที่ เป็นเป้าหมายในการพัฒนาเหมือนกันนะครับก็อาจจะมีความไม่เข้าใจอยู่บ้างเราต้องอดทนแล้วพยายามชี้แจง อดทนชี้แจงนะครับ เพื่อให้เขาเข้าใจที่ถูกต้องนะครับนี่คือสิ่งที่พยายามทำ นะครับเราไม่ได้มองประชาชนเป็นศัตรูอยู่แล้วนี่คือหลักหลักการแรกก่อนเรามองเป็นกลุ่มคนที่ต้องเข้าเข้าสู่เป้าหมายในการพัฒนาไปพร้อมกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดตั้งในวิธีคิดนี้แล้วเนี่ยเรารับมือไหวเพราะพอช.ก็จะโดนหนักกว่าหน่วยงานอื่นเพราะว่า หลายครัวเรือนเข้าใจว่าเราเป็นหน่วยงานเพื่อทำหน้าที่ไล่รื้อ ถูกถูกให้ข้อมูลแบบนั้นว่าพอช.มาเนี่ยจะต้องถูกรื้อบ้านนะครับซึ่งจริงมันไม่ใช่เลยครับทีนี้พอเขามีทัศนคติแบบนั้นแล้วเนี่ยกว่าเราจะชี้แจงเขาว่าเราทำมาทำอะไรเนี่ยก็ใช้เวลานาน
ชุมชนที่สร้างเสร็จส่วนใหญ่ให้การตอบรับดีคุณภาพชีวิตดีขึ้นสร้างเสร็จแล้วนะคะทางสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสและมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครที่ทำงานร่วมกับพอช.อยู่แล้วเข้ามาให้การสนับสนุนปลูกต้นไม้ปลูกพืชผักสวนครัวหน้าบ้านและยังส่งเสริมอาชีพเช่นส่งไปเรียนตัดผมแต่ส่วนน้อยที่ไม่สามารถผ่อนชำระค่างวดบ้านได้คณะกรรมการสหกรณ์ก็จะมีแนวทางจัดการของสหกรณ์เอง คำถามก็คือคนที่ไม่มีกำลังผ่อนเลย อย่างผู้สูงอายุ คนพิการ เด็กเล็กจะทำอย่างไร พอช.บอกว่าบ้านมั่นคงไม่ได้มีเป้าหมายสร้างบ้านให้ผ่อนก่อนแล้วจ่ายทีหลังอย่างเดียว แต่ยังสร้างบ้านกลางให้กลุ่มเปราะบางที่ไม่สามารถผ่อนชำระได้เลย เช่น บ้านหลังนั้นมีผู้สูงอายุรับแค่เบี้ยยันชีพเดือนละ แปดร้อย บาท เป็นคนพิการก็จะมีงบอุดหนุนและเงินของคนในชุมชนเฉลี่ยช่วยกัน รวมถึงธนาคารอาคารสงเคราะห์ช่วยสนับสนุนโดยไม่ต้องจ่ายแม้แต่บาทเดียวค่ะ บ้านมั่นคงเติบโตมาแล้ว ยี่สิบ ปี สร้างบ้านร่วม หนึ่งแสนสี่หมื่น หลัง และต้องสร้างให้ได้อีก แปดถึงเก้าแสน หลังตามแผนพัฒนาประเทศ ยี่สิบ ปี ชุมชนแออัดต้องมีที่อยู่อาศัยที่มั่นคง คุณภาพชีวิตดี สังคมดีเพื่อบรรลุเป้าหมายบ้านมั่นคง หนึ่งล้านห้าหมื่นห้าพัน หลัง ครอบคลุมทั่วประเทศค่ะ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ